สวัสดีครับ ผมว่าในวินาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักกำนันนก ซึ่งคดีนี้ ผมมองอารมณ์เหมือนขุนช้างยิงขุนแผน แย่งนางวันทอง อันนี้ผมพูดเล่นนะครับ คือในคดีกำนันนกเนี่ย กำนันนกต้องการทำลายหลักฐานข้อมูลจากกล้องวงจรปิด แล้วเอาเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดไปโยนทิ้งน้ำ แล้วตำรวจได้งมขึ้นมา แล้วทำไมตำรวจถึงจะต้องแช่น้ำไว้อยู่เหมือนเดิม คือไอ้เซิร์ฟเวอร์เนี่ย หลายๆคนก็อาจสงสัยว่ามันคืออะไร เซิร์ฟเวอร์ก็คือศูนย์รวมข้อมูล ก็รวมข้อมูลของกล้องวงจรปิดทุกตัวที่ถ่ายไว้อะมันจะอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ ในเซิร์ฟเวอร์ก็จะมีฮาร์ดดิสก์ขนาด สามจุดห้า ซึ่งเป็นฮาร์ดดิสก์ประเภทเดียวกับคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ ถ้าเป็นฮาร์ดดิสก์ของโน้ตบุ๊กก็จะเป็นขนาด สองจุดห้า ซึ่งจะเป็นขนาดเท่านี้ ภายในก็จะมีจานแม่เหล็กหัวและหัวอ่านแม่เหล็ก เวลาทำงานเขาก็จะหมุน ซึ่งถ้ามันจมน้ำ น้ำมันจะเข้าไปข้างใน แล้วโคลนมันจะเข้าไปเคลือบหัวอ่าน เคลือบจาน มันจะทำให้ มันจะทำให้สกปรก ถ้าเราทำให้มันแห้ง โดยไม่ทำความสะอาดอย่างถูกวิธี มันจะทำให้ฮาร์ดดิสก์เสีย แล้วการกู้ข้อมูลจะยากขึ้น หรืออาจจะกู้ไม่ได้เลย วิธีที่ดีที่สุดคือต้องทำให้คงสภาพไว้ก็คือ เอาขึ้นมาก็แช่น้ำไว้เหมือนเดิม จนกว่าเราจะเข้ากระบวนการกู้ คือถ้าคอมเราอ่ะถูกน้ำท่วมและจมน้ำเนี่ย เขาให้เอาฮาร์ดดิสก์เนี่ย ฮาร์ดดิสก์แบบจานหมุนนะ อันนี้ขนาด สองจุดห้า ถ้าขนาด สามจุดห้า ก็คือ พี ซี ตั้งโต๊ะมันจะใหญ่กว่าประมาณออกมาเนี่ย ให้ใส่ถุงพลาสติก แล้วใส่น้ำให้เต็มแล้วก็มัดถุงยังวง แล้วก็ส่งไปให้แลบเขากู้ นี่คือวิธีที่ถูกที่ วิธีที่ถูกที่สุด เพราะไม่งั้นคุณอาจจะต้องเสียตังค์หลายตังค์มากกว่าเดิม เพราะว่าไปถึงแลบเดี๋ยวเขาจะรื้อ แล้วก็ถอดจานออกมา ถอดทุกอย่างออกมา เพื่อทำความสะอาด แล้วก็ไปใส่อุปกรณ์ของเขาเพื่อทำการกู้ การกู้ข้อมูลไม่เกี่ยวว่าข้อมูลจะสำคัญแค่ไหน มันเกี่ยวกับว่าคุณต้องการมัน คุณก็ต้องจ่ายเงิน เดี๋ยวผมจะแสดงตัวอย่างการทำงานและรูปให้ชัดๆ ให้ท่านผู้ชมดูว่าไอ้เจ้าฮาร์ดดิสก์เนี่ยมันทำงานยังไง ไปชมกันครับ นี่คือตอนเปิดเครื่องนะครับ จานแม่เหล็กก็จะหมุน หัวอ่านก็จะวิ่งเข้าหา จานแม่เหล็ก เพื่ออ่านหรือเขียนข้อมูล แต่ถ้าเลิกทำงานปุ๊บเขาก็จะหยุดแล้วเขาก็กลับเข้ามาที่พักหัวอ่าน ผมให้ท่านผู้ชมดูไปเพลินๆก่อน แล้วเดี๋ยวผมถ่ายอีกมุมให้ดู แล้วก็ถ่ายแบบตอนที่กำลังเปิดไฟล์วิดีโอ จากฮาร์ดดิสก์ลูกนี้ด้วยครับ อยู่ท้ายคลิป ผมถ่ายอีกมุมให้ท่านผู้ชมดู ท่านผู้ชมสังเกตว่ามันจะมีจานแม่เหล็กอยู่สอง สองชั้น ซ้อนกันอยู่แล้วมีหัวอ่านอยู่สามชั้น ถ้าเป็นฮาร์ดดิสก์ลูกใหญ่ๆเขาก็จะมีหลายชั้นเท่าที่ผมเคยแกะครับ บางทีสี่ชั้นก็มีสามชั้นก็มีขึ้นอยู่กับความจุครับ แผ่นนี้ผมเปิดไฟล์วิดีโอที่ผมถ่ายคลิปไว้นะครับ ที่ผมเล่น Engage จากฮาร์ดดิสก์ลูกนี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ